สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคมณีใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็ลุงไก่ปโย
ค่ะ
ลุงไก่และคนเมืองตากเดียวกัน
ครับ
นะ
ลุงไก่ channel
ลุงไก่ channel ปโยโคราชมณี
ค่ะ
channel ก็ ขุมทรัพย์พญานาคช่องใหญ่ วันนี้สี่ทีมงาน ได้เดินทางมาที่ทิพสถานปู่เทพ บางครั้งบางท่าน นะครับเพิ่งเข้ามาชม นะครับช่องขุมทรัพย์ช่องมณีนะครับป้าโยลุงไก่
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักว่าปู่เทพอยู่ที่ไหน ขอรายงานตัวให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่ขุมทรัพย์เนาะ
ครับ
ให้ได้รู้นะครับ สถานปฏิบัติธรรมทิพสถานปู่เทพครับ บ้านธรรมะเมตตาธรรม บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สิบห้า บ้านกะทิ ตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากผ่านวิกฤตสงกรานต์มา ตอนนี้อากาศก็ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา พี่น้องที่กำลังดูคลิป ทั้งขุมทรัพย์ทั้งมณีทั้งประโยชน์ทั้งลุงไก่ก็ รักษาสุขภาพด้วยครับ save ตัวเองด้วย อย่ากินน้ำเย็นมาก เดี๋ยวจะเป็น smoke ได้ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า smoke บอก หรือก็เป็นอะไร เป็นลม <laughs> ลมชัก
ลม
ขย้อนบ่เออ
กระเจียว
ถ้าภาษาถ้าถ้าเป็นภาษากุยบ้านปู่ เขาก็จะเรียกว่ากระทัลนะครับ ก็เป็นลม ลมแดดกระตันเลย
ลม
และตะมงมงนะครับ
อะไร
และตะมงมงแปลว่าตายแท้ๆ ภาษากุยบ้านปู่เทพนะครับ
มันก็แบบ
ระวังเอาไว้นะครับ อยู่ในอากาศที่โล่งๆนะครับ ใส่เสื้อบางๆให้อากาศมันถ่ายเท สำหรับแนวทาง วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะ วันที่ยี่สิบห้าใกล้แล้วครับ น่าจะเป็นครั้งเดียว ใช่ไหมที่จะมาเอาจากปู่เทพเนาะ
ครับ
คงไม่มีเวลามาตามโค้งสุดท้าย คงไม่มีโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายตอนไหนปู่เทพก็ให้แบบนี้เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ สำหรับเลขแนวทางที่ปู่เทพให้ไปเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งสี่เก้า แปดห้า เลขห้าตัว เลขหลวงปู่ทวดนะครับ สรุปแล้วเลขออก ห้าเก้าแปดถือว่าพี่น้องที่โชคดีก็โตดไป นะครับเหลืออยู่เลขตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกก็คือ เลขหน้าหนึ่งสี่ นะครับจับให้มั่นขั้นให้ตายเด้อพี่น้อง นะครับเลขหนึ่งสี่เป็นเลขที่สวยมาก นะครับฉะนั้นปู่เทพส่งเสริมให้ท่านเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ค่ะ
ไม่ส่งเสริมให้เล่นเล่นเลขฮานอยหรือเลขเลขต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
พี่น้องพากันชอบกันไหมเลขหนึ่งสี่นี่มาจากไหน นะครับก็มาจากเลขหน้าหลวงปู่ทวดที่ปู่เทพให้ไปงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับคือหนึ่งสี่ หนึ่งสี่พี่น้องชอบไหมว่ายังไงพี่ผมทรัพย์ชอบไหมเอ่ย
ครับชอบอยู่ผม
นะครับพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่เราจะเชื่อ ศรัทธาด้วยเหตุและผลนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลุงไก่ เอฟ ซี ป้าโย
ค่ะ
เอฟ ซี บันนีและที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกเนี่ยครับ สิบสี่แล้วก็เว้นวรรคด้วยห้าด้วยนะ
โอ้โหสิบสี่เป็นปากในห้า
ถ้าพี่น้องจะซื้อสามตัวนะครับฝากให้เป็นห้า หนึ่งสี่
ค่ะ
ห้าหนึ่งสี่ทำไมว่าหนึ่งสี่เนี่ยเป็นเลขของปู่ทวดที่มันออกที่ปู่เทพให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่องใหญ่ๆที่ผ่านมาก็คือ หนึ่งสี่ห้ามันออกท้ายไปแล้ว สามตัว
ครับ
เหลืออยู่ตัวหน้าที่ยังไม่ได้ออกก็คือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ครับครับทำไมต้องบอกว่าหนึ่งสี่แล้วห้ามันมาจากไหนบางครั้ง เอฟ ซี พี่น้อง ยังยังไม่ได้ดูคลิปติดประต่อกันกันมานะครับ
ครับ
จะเล่าสู่กันฟังเลยว่าห้านี่มาจากไหน นะครับห้านี่ฝันถึงหลวงพ่อพรหมวัดสนวนใน วัดสนวนนอกอำเภอห้วยไร่ เอออำเภอห้วยลาดสิ
ครับ
วัดสนวนบางบางท่านแถวบุรีรัมย์ นะครับแถวอำเภอห้วยลาดคงจะรู้จักหลวงพ่อพรหมนะครับหรือหลวงพ่อสาลีนะครับก็เลยเอาเลขห้านี่มาใส่เลย เอามาใส่ ก็เห็นหลวงพ่อพรหมขึ้นอยู่กับหลวงปู่ทวด ยืนคู่กันเลย
อืม
ก็เลยเอาเลขห้านี่มาใส่
อืม
ทำไมต้องเลขห้ามาใส่ก็เหรียญรุ่นที่หนึ่งของหลวงพ่อพรหม หรือหลวงพ่อสาลีวัดสนวนในสนวนนอกพศสองพันห้าร้อยสิบสี่
อืม
นะครับผมก็เลยมั่นใจเลยว่าให้เอาห้ามาใส่หน้าเลยไม่ต้องใส่หลังนะครับมันจะเป็นหนึ่งสี่ห้าพี่น้องทุกท่านก็คงจะ ได้เห็น
ครับ
นะครับ บางครั้งเอาขึ้นนานก็ไม่ได้ YouTube เขาจะลงโทษเรา
ครับเลขโชว์ยากครับผม
เลขโชว์ยากทำอะไรก็ผิดพลาดแต่ปู่เทพไม่กลัวผิดเด้ แต่พี่ๆ YouTube เขาสิเผื่อจะทำช่องขึ้นมาได้ พี่น้องก็แคปเอานะครับแคปก็เอาไว้ดูกันแล้วกันปู่เทพไม่กลัวเด้อเพราะว่าปู่ปู่เทพไม่มีช่องไม่มีสื่อนะครับปู่เทพให้เป็นเพียงแนวทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่จะดูเลขปู่เทพห้าหนึ่งสี่
ค่ะ
หนึ่งสี่เป็นเลขหลวงปู่ทวดที่ให้ต่องวด ส่วนเลขห้ามาจากไหนเลขห้าก็คือเลขหลวงพ่อพรหมวัดสนวนในสนวนนอกอำเภอห้วยไร่เพราะทำไมต้องเป็นเลขห้าเพราะว่าเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบสี่ อยู่กับปู่เทพเพราะท่านยืนคู่กันครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกัน หนังสายสุมือเลยครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าบ่แน่อีหลี หนังฉายทุกวัน ทุกวันเลยครับไปดูเอา นี่เป็นเรื่องจริง ใครอยู่ทางห้วยลาดคอมเมนต์ช่องขุมทรัพย์ ช่องมณีได้เลยว่าปู่เทพพูดจริงไหม
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นพี่น้องงวดวันที่สองพฤษภาเนาะจัดไปส่งเสริมรัฐบาลไทยนะครับเฮงเฮงปังปังออยเตียนสรุนออยเตียนเวนบานแบล็กบืนคุณะกุเนียนะครับ
ครับนี่ก็เป็นอาจจะไม่ได้มีโค้งสุดท้ายนะครับ ก็คือจบใช้รอบเดียวจบนะปู่เนาะ
ใช่
อืม
รอบเดียวจบเลยใครมีอะไรจะถามปู่เทพไหมได้กี่นาทีแล้วพี่น้องก็ดูเพื่อฝากเป็นแนวทาง
ครับ
ฝากเป็นการบ้านสำหรับผู้ที่มีทุนน้อย
ค่ะ
ใครดูคลิปนี้จบขอให้ออยเตียนสรุนขอให้ออยเตียนเวียนบานแบลเบิร์นคุณะกุเนียเด้
ครับ
อ่ะตัวคำนี้แปลว่ายังไงคะนี่
ครับมีอยู่มีกินมีทรัพย์ข่าวดีน้ำดีทุกอย่างอ่าเหมือนเหมือนบอกว่าให้อยู่ดีมีสุขถ้าเป็นบ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าให้อยู่ดีมีสุขลูกหลานเฮามีอยู่มีกินสู่หูสู่คนทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นกินบ่หมกจกบ่ลงถ้าเป็นภาษาลาวเขาเอิ้น
อ๋อ อ๋อ อืม อื มก็ก็เป็นภาษาส่วยอีกครั้งหนึ่งปู่
จะแงด
จริงครับ เนี่ย
สุ่มเย็นจะเงิม
เป็นไง
ครับจะแงดจะเงิมจะแงดก็คือร่มเย็นเป็นสุขมีกินมีใช้เหมือนกันหมดเลย
อืม
ร่วมกันเหมือนนุแมะแซมไซ
อืม
นุแมะแซมไซคุณะคุณเนี่ยเออมันจะรวมกันเป็นภาษาแบบนี้ให้มังมีสีสุขเขาเอิ้น
คุณเนี่ย อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นเป็นภาษาจีนเขาก็เอิ้นว่าเซ็งลี่
อืม
ฮ่อฮ่อ
โอ
อืม
นะครับ
้
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นที่อาจจะงาน
ครับอ่อนก่อนเจ้าอ่อนก่อนเจ้าที่กำลังอ่าแม่คลิปปัวในขณะนี้อ่อนจะแงจะเงิมและบืนคุณะ
คุณเนี่ย
คุณเนี่ย
เด้อแซมซายเนาะ
แซมสไตล์ภาษากุยวันละนิด
จ้ะ
นะครับบางครั้งมันอาจจะไล่ไล่ลืมแมนว่าพี่คุ้มทรัพย์
ครับ
มันนี้ก็นะครับ
แต่ออกบ้างเป็นบางคำ
เหมือนกับโฮบายจาโดย
ค่ะป้าโยบ่
จ้ะ
บ่รู้เรื่องจักภาษา
ครับ
หนูฟังได้แต่หนูพูดไม่ได้
เลยจ้ะ <chuckles>
ครับปาโย
ป้าโยไม่รู้เรื่องสัก
อ่า
ปาโยคนโคราชโคราชบ้านเอง
ภาษา ค่ะ ๆ
แต่ว่าเออหนูหนูไม่หนูฟังรู้เรื่องอยู่แต่หนูพูดไม่เป็น
สงัดดิ่งเรื่อง อ๋อ
มันมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
อ๋อ
พูดได้พูดได้นิดนิด
อ่อนแต่แงแต่เงิมคุณะคุณเนีย
จ้ะ
ครับไกลเบอร์ทุกท่าน
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณปู่มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณปู่ครั้งหนึ่งนะครับ
จ้าขอบคุณจ้าปู่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ
จ้
ปู่ขอบ
เจริญสุขครับ
าสวัสดีจ้า
คุณค่ะ